มาเรามาดู Mitsubishi Triton 2017 กันต่อ นี้ขั้นตอนก็ผ่านการพ่นกันสนิมชนิดเนื้อมาก เสร็จแล้วเราก็ดูตรวจดูอย่างทั่วถึง แล้วเปิดไฟก่อน นี่อย่างเช่นดุมล้อที่เป็น คาลิปเปอร์เบรกเราก็ใช้เป็นสีดำพ่น เก็บงานให้เรียบร้อยส่วนจานเบรกเราก็หลีกเลี่ยงการพ่นไม่ไปโดนจาน แล้วก็โช้คที่เราหุ้มไว้เป็นไงบ้าง โช้คที่เราหุ้มไว้ที่เป็นเห็นแกนเราจะไม่พ่น อย่างถ้าโช้ครถใหม่ๆยังมีการรับประกันนะเราไปโดนเข้าไม่ได้ แต่นี้เดี๋ยวเราต้องใช้สีกันสนิมเก็บแนวสนิมนี่อีกหน่อยหนึ่ง ขั้นตอนการพ่นเราก็ผ่านไปอย่างสมบูรณ์แบบ ตรวจอย่างทั่วถึง สม่ำเสมอชนิดเนื้อมากก็ถือว่า ปิดรอย ตะเข็บปิดรอย ได้ดีทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดึงกระดาษที่หุ้มห่อทั้งคันไว้ หุ้มห่อสีตัวรถจะไม่มีโผล่มา อย่างเช่น ตัวหนังสือตัวเลขของตัวถังคือ เลข C เราก็มีการปิดทับไว้เนี่ยหนามากเลยครับ ชนิดเนื้อมากสำหรับเหมาะสำหรับป้องกันสนิม สังเกตดูความหนานะครับ เดี๋ยวตรงตัวหนังสือเนี่ยเราจะใช้สเปรย์ดำพ่น กันสนิมอีกทีหนึ่ง สังเกตดูความหนาครับเนี่ย ที่เราพ่นไป ก็มีละ3เที่ยว นี่ครับความหนา ตอนนี้ตรงตัวหนังสือเนี่ยเดี๋ยวมีตะกอนของสนิมเราจะใช้สเปรย์ทับหน้าบางๆ เพื่อป้องกันกันต่อไป เดี๋ยว ส่วนท้ายก็ ด้านล่างเราก็พ่นเรียบร้อยหมด โครงกันชนก็เราก็มีการ เอาสีไพรเมอร์ ทาที่ขากันชนที่มีรอยสนิมเราจะเก็บงานให้หมด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะถอดกระดาษออกแกะกระดาษออกให้หมด แล้วเราก็มาประกอบซุ้มล้อ ใส่กันชนบันได แล้วก็เปิดดูดุมหลังอีกทีนึงครับ